วันนี้แปลกหูแปลกตาแปลกหน้าแปลกที่เพราะว่าอยู่ในเกม Harry Potter Magic Awakened <laughs> อยู่ห้องเซริใครอะ รับก็ได้ ฉันรับแต่พวกเลือดบริสุทธิ์เท่านั้น ด้วยความที่ช่วงนี้ก็ติดเกมนี้พอสมควรนะคะ แล้วก็อยากได้การ์ดใบหนึ่ง คือการ์ด Avada Kedavra แต่ว่าเปิดกาชาปองหลายรอบแล้ว ไม่ได้ซื้อสดแม่งเลย เริ่ม ว้าว เจ้าแห่งศาสตร์มืดกำลังมา ก็เปิดประตู เปิดออกดู โอ้โวลเดอมอร์ต
Harry.
<laughs> แฮร์รี่ ลูกจะต้องปลอดภัยนะจ๊ะ ไม่จริง ตายไป <laughs> ได้มาแล้วนะคะกับการ์ด Avada Kedavra ฉันรอการนี้มานานมาก ตั้งหน้าตั้งตารอได้มาละ เริ่มละ ลงสนามด้วยความสง่าเกร่งกล้าเหนือใคร
Ravenclaw.
มาเหอะ เคารพเรียบร้อยละ <laughs> ฉันมีออร่าสีเขียวขึ้นด้วย รู้เลยว่าศาสตร์มืด ซิริทิริน นี่สติกเกอร์หนึ่งที ติ๊กติ๊กติ๊กคิดหน่อยจ้า คิดหน่อย ใช้สมอง ทั้งกูนะต้องใช้ ฉันขออัญเชิญคาซันดรา ตัวแม่แห่งซิลิทิรินออกมา แล้ว
Now you
<laughs> จะใส่ทุกอย่างเลยดิ ได้อวดาแล้ว บุ้ม ฮะ ยังไง เขาเรียกแบบว่า หลอกก็สับขาหลอกว่าเมื่อกี้จะยิงตัวขวาแต่จริงๆฉันยิงตัวซ้ายจ้ะ <laughs> ถือว่าเป็นการทำสำเร็จครั้งแรกเพราะว่าเป็นการวาร์ปและยิง เราต้องใช้คาถาอวดาให้ได้ทั้งหมด 4 รอบทุกคน ทุกคนเห็นแสงใต้เท้าไหม ใต้เท้า จีนปะ เห็นแสงตรงเท้าไหมที่เป็นสีเขียวขีดๆอ่ะ เราต้องเก็บให้ได้ 4 อัน เราถึงจะใช้ยิงใส่ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามได้แบบ ถึงเลือดจะเต็ม เลือดเต็ม 100% อะไรเงี้ย แต่ถ้าโดนอวดาไปรอบเดียวก็คือบงได้เลย แต่ต้องเก็บให้ถึง 4 นะ เห็นใต้เท้าไหม เก็บหลอดให้ถึง 4 อัน จะเปรี้ยงเดียว กับบันเกิด แต่ตอนนี้ดิฉันขอฮิวตัวเองก่อน ก่อนที่เลือดจะหมดซะก่อน อันนี้ต้องระวังนะทุกคน เพราะว่าถ้า อุ๊ย <laughs> อวดาคิดา กล้าเหรอ แกกล้าเป่าลมใส่ฉันเหรอ เห็นไหมตอนนี้ทุกคนเขาได้สแต็กตรงเท้าเห็นไหม สีเขียวเพิ่มมาเป็น 2 อันละ มันจะยิงกูให้ได้เลยดิ เพิ่มมาเป็น 2 ถ้าเราจะเก็บเราต้องยิงแค่ตัวซัมมอนที่ฝ่ายตรงข้ามปล่อยมาเท่านั้นนะ ถ้าเรายิงตัวแบบตัวผู้เล่นมันจะไม่ขึ้นให้ ฉันโง่มากเลยงงเหมือนกัน
We're in this together now. Sorry.
จริงๆแบบน่าจะเดียวแล้วจอดไปเลย รอนจัดการมันอุ๊ย กระเด็นเลย ส่วนแล้วคือนางแบบ เห็นปะทำ damage ใส่ฉันอย่างเดียวเลย อีกสักตึ้ง ตอนนี้3หลอดแล้วทุกคนเห็นไหมใกล้ความเป็นจริงละ ตอนนี้เขาพยายามจะฆ่าเรามากเลยเดินเข้ามาใกล้กูเนี่ยชอบลอยกูนักใช่ไหม ชอบเป่าลมใส่กูนักใช่ไหม ชอบเสกคาถาลอยใส่กูดีนักมึงกูลอยกลับเลยเป็นไงล่ะ ลาลาลอย100% The Toy โปรโมทเพลงนิดนึงจังหวะนี้ก็ขอเข้ามาหลบในหมอแล้วก็ฮิวตัวเองก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะตายก่อนที่จะได้ใช้อวดาเสียงไม่มี <laughs> เราต้องดูก่อนว่าตอนเนี้ยจะยังไง เพราะว่าตอนนี้ฉันมีอวดาแล้วเหลืออีกแค่อันเดียวเท่านั้นเห็นปะแม่งพยายามจะแบบ ใส่เวททุกอย่างอะอะไรที่เป็นเวทแม่งยิงเอาเลยเอาเพื่อนมาช่วยฮิวเอาไปก่อน1เม็ด เปรี้ยง <laughs> ครบแล้วทุกคนอวดาครบแล้วแฮกิตมาหน่อยแฮกิต
Taxi!
รุ่นเห็นไหมถ้าเราได้อวดาครบแล้วอะจะมีท่านหลอดมืดมาเดินตามเราเห็นปะสีเขียวๆเป็น feel ว่าวิญญาณท่านหลอดวูเดมอร์มาสิงสถิต ตอนนี้ก็ต้องฆ่าเขาให้ได้ยิงให้โดนอะแค่คาถาเดียวอวดาเดียวคือได้เลยปิดเกมได้เลย ถึงเลือดจะเยอะจะน้อยจะมากจะโก้จะหรูเพียงใด หลบหลบหลบ มายืนตรงหน้าแบบนี้ก็เสร็จฉัน เต็มหน้าไปดิน้องชนะเลยง่ายๆชิวๆ